อยากกินปลาแซลมอน ก็เลยชวนพ่อมาร์คมา จริงๆเราไม่มีบัตร costco นะคะ ไม่ยอมนั่งจริงๆ จะเข็นให้หลานนั่ง คนบอกแม่ว่าแม่ ไทยราเมงบอกงี้ ต้มยำนิชิน มาชิมเป็นเป็นล่ำเป็นสันมาก เป็นกิจจลักษณะมาก แต่ที่แน่ๆคือวันนี้คือแบบบักเลียวสนุกมาก บักเลียวคุณย่าพ่อมาร์กอ่ะโหเดินวนแบบ
Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear Tooktookchan.
ตุ๊กจังเนาะ
Happy birthday to you. แม่บอยมาเย
おめでとうございます。お誕生日でしょ、
何おめでとう。あ、
あなたの。
私の
うん、
誕生日の
うん、
え、本当？
うん。
えー、
よんじゅうななさいになったの？
そうです。
あら、そう。
なんでまだ若い？
若いね。
<laughs> ありがとう。สวัสดีวันพุธค่ะ คุณย่าก็งงตลอด ช่วงนี้จะงงบ่อย เราก็มาที่ costco นะคะ เพราะว่าวันนี้นะคะ แม่เรียวอยากจะมา costco อยากกินปลาแซลมอน ก็เลยชวนพ่อมาร์คมา จริงๆเราไม่มีบัตร costco นะคะ ไม่รู้ว่าคุณย่าจะเดินไหวไหมนะคะ เพราะว่าตั้งแต่หน้าร้อนมาก็ไม่ได้พาคุณย่าเดินมานานแล้วนะคะ เป็นอาทิตย์สองอาทิตย์แล้วที่แบบไม่ได้พาเดิน พาแต่ไปซูเปอร์อะไรเงี้ย เหมือนจะเดินไม่ไหวแล้วเนี่ย เราไม่มี member นะคะ เราต้องไปลงทะเบียนอะไรก็ไม่รู้ นี่ก็เป็นการสมัครสมาชิก costco ครั้งแรกของครอบครัวอันโดค่ะ ครั้งแรกเลยนะคะ เขาก็จะให้เราสมัครเป็นสมาชิกแบบ Executive ค่ะ ซึ่งมีค่าใช้จ่ายนะคะ ทั้งหมด หนึ่งหมื่นห้าร้อยหกสิบ เยนค่ะ ถ้าเกิดว่าเราทดลองใช้ไปแล้ว หนึ่ง ปีนะคะ เราไม่ต้องการต่อสัญญาค่ะ เขาก็จะคืนเงินจำนวนนี้ให้กับเรานะคะ แต่ว่าครั้งต่อไปนะคะ เราอาจจะติดแบ็คลิสต์ได้ค่ะ ถ้าเกิดว่าเราอยากจะมาเป็นสมาชิกของ costco นะคะ ก็ลองมาชั่งใจกันดูนะคะว่าเพราะมาร์กนะคะ หลังจากที่ได้ใช้บริการครบ หนึ่ง ปีแล้ว จะยอมต่อสัญญาไหมค่ะ หลังจากที่ครบ หนึ่ง ปีแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าเราอยากจะต่ออายุบัตรนะคะ เราสามารถเปลี่ยนเป็นแบบ Gold Star Member ได้ค่ะ ซึ่งจะมีค่าใช้จ่ายนะคะ ปีละ ห้าพันสองร้อยแปดสิบ เยนค่ะ ก็คือจะถูกกว่าแบบ Executive นะคะ แต่ว่าจะไม่มีส่วนลด สองเปอร์เซ็นต์ ให้ค่ะ ไปละ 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 เวลาก็น้อยมาก
そうなの。
ให้こここここเราก็จะไปช้อปปิ้งของเรามะม่วงลูกใหญ่มาก มะเขือเทศใหญ่มาก มะม่วงลูกใหญ่มากแต่ว่า แต่ว่ามันไอ้นี่ เข้าไปดูผักก่อน มะม่วงลูกใหญ่มาก แต่ว่ามันแพง ห้าลูกสองพัน มังคุด หกลูก หกร้อย หกร้อยเก้าสิบแปด ลูกประมาณละลูกละยี่สิบห้าบาท ลูกละยี่สิบห้าบาท ฉันละสงสารคนไทย <laughs> แวะชิม แวะชิมของชิม มันเป็นชีสนะทุกท่าน ชีสของฮอกไกโด อร่อยมาก มันเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะ signature ของ costco อีกอันหนึ่งこれ
何それ、マンゴー？
マンゴー。
え。加藤君行くぞ。
他にもおすすめです。あ、大人の方からね、もらってくださいね。お子様取らせないで、大人の方手渡しでお願いします。
俺の、俺のだって、じゃあ俺が。
まだちょっとこっちお時間ですね、かかります。ね。
焼いてんの？
まだ焼いてますので。
こっち。
はい、お待たせしました。みちょのザクロフレーバー牛乳割りです。
うんうんうん。うん。
はい。ヨーグルトみたいで美味しいですよ。
あ、美味しい。
はい。はい、牛乳で割ってあります。
な、な、何が？
กุ้งแม่ก็อยากกินกุ้งตัวใหญ่มาก กุ้งตัวใหญ่บะเอฟเลย
白身魚です。はい、白身魚です。はい、どうぞ。バターソテーでのご紹介です。
ママは
あとろく食分となります。終わったろく食分となります。見てみてくださいね。今日のお、美味しいですか？よかったです。
これさ、使っていい？好きなものいっぱい買ってあげるから。
このあたり
甘い。
ろくじゅうろくえんです。
な、なんで全部なの？ちょうだい。
パパ。
生餃子はまた別のやつ。違うやつ。食べんの？買うの？
美味しいな。
うん。แต่จังตะโกนบอกแม่ว่าแม่
食べたらさ、あったかい
ไทยราเมงบอกงี้
寒いどう
ต้มยำนิชชิน
ある？スープある？うわー、
แต่จังคารากุไนเนาะ
辛くない、辛くない、辛くない。
<laughs> ตื่นเต้นมากกับการที่จะได้กินต้มยำราเมง <laughs> ถ้าเจังบอกว่าอร่อยนะแม่จะ Amazing มาก辛くないよ。これ美味しいよ、日清の。美味しいよ、これ、本当に。おばあちゃん食べてみて。美味しいよ。辛い。
だってもともとが日清が本当の、あの、トムヤムクンを作りたいっていうので、タイに工場を作ったの。それで、
คนที่ทำให้ชิมเขาก็กำลังอธิบายว่าต้มยำกุ้งของนิชชิน คนที่ทำ คนที่ทำสูตรคือคนไทย ทำให้คนญี่ปุ่นได้กินได้ คนญี่ปุ่นสาวๆกลุ่มนั้นเขาบอกว่าโอ้ยมันอร่อยมาก เดี๋ยวจังก็บอกว่าอร่อย
もし気に入ったら、
อร่อย อร่อยครับเดี๋ยวจัง อร่อยครับ
なんだ、でもそれ終わった。
<laughs> ป้าเผ็ด เขาจะรีบไปกินแซลมอนย่าง <laughs> โอ้ยชื่อว่าจัง แซลมอน โอ้ยชื่ออะไรมา
海。
ハンバーグにもご使用いただけます。いかがでしょうか。お料理にもご使用いただけます。いかがでしょうか。ありがとうございます。
おむつは安くない？
てますんで、カロリーは少ないし、脂質とかね、糖質なんかも少ないんです。はい、どうぞお試しください。まずは食べてみてね。はい、どうぞ。
はい、どうぞ。プラムご試食の方、こちらからこちらにお願いいたしますね。あってね、もうね、あの、酸味が少なくとってもね、甘いプラムです。
皮も食べていいんだよ。
はい、この時期
うん、皮も食べられる。
中が美味しい。
うん
プラムはね、
うん。甘い。
はい、今は、えー、えー、
でも食べろ。お、すごい。 <laughs> これ美味しいパンだよ。
これ甘くて美味しいよ。
うん、すごい美味しい。
はい。
แม่เคยซื้อไปนะ พ่อบอกว่าไม่อร่อย
はいよ。
แต่ว่าตัวเองซื้ออร่อย
これ
<laughs> แม่เคยมาซื้อกับเพื่อนญี่ปุ่นไง ก็แบ่งกันคนละครึ่งใช่ไหม เอาไปกินที่บ้าน พ่อบอกว่าไม่อร่อยเลยแพง วันนี้ตัวเองมาชิมเอง ซื้อเอง <laughs> นี่แหละนะป๊าป๊าล่ะ คุณย่าเขาเอามาค่ะ คุณย่าบอกเอาไหม คุณย่าบอกเอา
食べる？
โอชิ ครอบครัวชินจังเป็นอย่างนี้แหละ ครอบครัวบักเลียวก็เป็นเหมือนกัน
よろしくない。
มาชิมเป็นเป็นล่ำเป็นสันมาก เป็นกิจจลักษณะมาก
何個入ってる？
กลับมาถึงบ้านแล้วค่ะ เราก็ไม่ได้อะไรเยอะแยะจาก costco นะคะ แต่สิ่งที่เราได้ก็คือความสนุก จริงๆแล้วอ่ะ ชวนพ่อมาร์คก็คือนานมากว่าเออให้พาไป costco หน่อยอะไรเงี้ย เราอยากไปเคยไปแล้วล่ะ แต่ว่าตามเพื่อนมามาโตโมไปอะไรเงี้ยเขามีการ์ดอะไรเงี้ย แล้วก็เคยไปกับพ่อมาร์คครั้งหนึ่งตอนที่แต่งงานใหม่ๆ คือเขาให้ลองอ่ะเขาให้ลองครั้งหนึ่งใช่ไหม ถ้าเกิดว่าลองแล้วโอ้ไม่โอเค เขาก็คืนเงินค่าสมาชิกให้ แล้วก็ไม่ต้องไปอีกอะไรเงี้ย แต่ว่าถ้าเว้นระยะห่างสักปีสองปีอะไรเงี้ย เรา ก็ไปลองใหม่ได้ แต่ถ้าเกิดว่าเขาจำได้ <laughs> ว่ามันมาลองหลายรอบแล้วเขาติดแบ็คลิสต์ไว้เลยว่าไม่ให้ลองอีกนะคะ แต่ว่าครั้งนี้ไม่รู้ว่าพ่อมาร์คจะยังไงนะ ก็รอรอดูพ่อมาร์คตัดสินใจว่าจะจะเป็น member ต่อไหมหรือว่าแค่ลองครั้งนี้ครั้งเดียว แต่ที่แน่ๆคือวันนี้คือแบบบักเลียวสนุกมาก บักเลียวคุณย่าพ่อมาร์กอ่ะโหเดินวนแบบวนชิมไม่รู้ว่าแบบ costco เขาจ้างแบบเชฟมาปรุงอาหารเหรอ เพราะว่าเข้าแบบเข้าตรงจุดไหนมันก็อร่อยหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นแบบเนื้อย่าง ปลาย่างอะไรอย่างเงี้ย แม้แต่ต้มมาม่าทุกท่านมันก็อร่อยอ่ะ ก็คือมันจะมีจุดของนิชชินใช่ไหม นิชชินต้มยำกุ้งบักเลียวบอกว่าอุ้ยอร่อยอร่อยคือแบบเผ็ดแต่แบบอร่อยอร่อย อือหือ ก็เลยเออนะเขาไปเอาเชฟมาจากไหนคือแบบทำอะไรก็อร่อยอ่ะเขาก็มีเวลาของเขาเนาะ นั่นแหละค่ะมาดูว่าเราได้อะไรมาบ้าง นี่ที่เรากินประจำก็คือมีมิโซะซุปมันก็ถูกกว่าซูเปอร์ทั่วไปอยู่ ถ้าคิดเฉลี่ยแล้วก็ถูกกว่าอยู่นะคะ แล้วก็เห็ดชิเมจิ อันนี้ก็ถูกกว่าอยู่นะคะสามร้อยสี่ร้อยถ้าเป็นข้างนอกก็น่าจะประมาณสี่ร้อยกว่าห้าร้อยแล้วก็อันนี้เขาเรียกว่าทาสการตลาดบักเลียว ไปชิมเกี๊ยวซ่าแล้วบอกอร่อย รีบไปหยิบมาเองเลย ราคาแม่จำไม่ค่อยได้นะ เพราะเป็นการซื้อครั้งแรก อันนี้ก็เป็นเห็ดหูหนูที่แบบดอกใหญ่มาก วันนี้แม่จะแกง แล้วก็เชอร์รี่อเมริกา เชอร์รี่ลูกใหญ่มากทุกท่าน แล้วก็อร่อย นี่ ลูกใหญ่มาก อืม อืมมันจะเปรี้ยวๆหวานๆ สิ่งที่ทุกคนไป costco แล้วต้องซื้อก็คือนี่ ขนมปัง เรื่องขำๆคืออันเนี้ย แม่เรียวเคยไป costco กับเพื่อนญี่ปุ่นใช่ไหม เขาก็บอกว่าเนี่ย ตุ๊กจังอันนี้อร่อยนะ ลองซื้อไปกินดู แต่มันห่อใหญ่ห่อหนึ่งห้านี่ทั้งหมดนี่ก็คือห้าร้อยเยนทุกท่าน นี่ ก็ร้อยประมาณร้อยสิบบาทอะตีไปร้อยสิบบาทร้อยสิบบาทน่ะ เยอะมาก ทีเนี้ยแม่เรียวก็เลยถ้างั้นก็ลองดูก็เลยขอซื้อแบ่งกับเพื่อนแม่คนละครึ่ง ก็เอามาให้พ่อมาร์คกิน พ่อมาร์คเธอก็บอกว่า ไม่เห็นอร่อยเลย แพงก็แพงอะไรอย่างเงี้ย แพงอะไร แต่ทีเนี้ยพอตัวเองไปไปชิม อุ้ยนี่อร่อยจังเลยอะไรอย่างเงี้ย แกลืม แกลืมว่าแม่เรียวเคยซื้อมาให้กินแล้ว ตัวเองบอก นี่คือพ่อมาอยากซื้อเองนะ บอกเออเออซื้ออันนี้ดีกว่าขนมปังอร่อยดี แล้วก็มีไอชีสบอล ชีสบอลของฮอกไกโดอะแม่เรียวก็เคยซื้อมาแล้ว คือแบบหมดอายุคาตู้เย็นไม่มีใครกินเลย แต่พอไปชิมที่ costco อร่อยจังเลยอยากซื้อแม่ก็เลยบอกว่า นี่จำได้ไหมว่าแม่เคยซื้อนะ ซื้อไปไว้ที่ตู้เย็นแล้วก็คือไม่มีใครกินเลย <laughs> ก็จะประมาณนี้ แล้วสาเหตุที่วันนี้พ่อมาร์คพาไปก็เพราะว่า วันนี้นะคะ มันเป็นวันคล้ายวันเกิดของ Maebakryo พ่อมาร์คก็เลยบอกว่าอยากจะกินอาหารอะไรไปกินเนื้อย่างกันไหมอะไรเงี้ย แม่บักเรียวก็เลยท้องไส้มันก็ไม่ค่อยดีใช่ไหมปกติทุกปีเราก็จะไปกินเนื้อย่างกันร้านร้านโปรดของเรา เออท้องไส้มันไม่ค่อยดี อยากจะกินแซลมอนอยากกินปลาอะไรเงี้ยพาไป costco ได้ไหม พ่อมาเขาก็เลยบอกว่าได้สิ วันเกิดตุกจังพาไปได้ ก็เลยได้ไป <laughs> ก็ต้องขอบคุณสามีแล้วก็นี่ ใจหนึ่งก็ จะซื้อดีไม่ซื้อดีนะแต่แบบเออนะคือเกี๊ยวเกี๊ยวของไอเนี่ยเกี๊ยวของเซเว่นบ้านเราอะ เกี๊ยวกุ้ง คือมันตกอันหนึ่งก็คืออันละห้าสิบกว่าอันละห้าสิบกว่าบาทอะ กล่องหนึ่งอะ แม่เรียวคิดว่ามันราคาพอๆกับที่เมืองไทยเลยก็เลยซื้อมาในนี้มันจะมีประมาณหกหกกล่องมั้ง มีอยู่หกอันทุกท่าน มีอยู่หกกล่อง อันนี้คุณย่าเขาชอบกิน ก็ประมาณนี้ของที่เราได้มาจาก costco แล้วก็พ่อมากับเรียวจังก็พ่อมาก็จะไปอีออนไปส่งเรียวจังที่โรงเรียนคาราเต้แล้วก็กลับมารับ ไปอีออนไปซื้อเค้กมีเรื่องเล่าอีกแล้ว ก็ปีที่แล้วใช่ไหมปีที่แล้วคือตั้งแต่อายุเราเลยสี่สิบมาเนี่ยรู้สึกว่า วันเกิดมันจะมันจะไว รู้สึกไหมคะว่าพอเราเลยเลขสี่นะ พอเราเลยหลักสี่ รู้สึกว่าเวลามันจะเร็วขึ้นเนาะ เร็วขึ้นปั๊บปั๊บพอสี่สิบปุ๊บอ้าว สี่สิบเจ็ดแล้วอันนี้ก็คือแม่เรียวก็อายุครบสี่สิบเจ็ดบริบูรณ์ ก็ต่อไปพรุ่งนี้เขาก็จะเรียกว่าสี่สิบเจ็ดย่างสี่สิบแปดอีกสองปีแล้วก็ห้าสิบแล้วท่านผู้ชม ก็เป็นคุณป้า คุณป้าอาม่าอาซิมแล้ว <laughs> เราจะแก่ไปด้วยกัน นะคะโอเคค่ะก็เดี๋ยวเราขออนุญาตเก็บของก่อนนะคะแล้วก็รอมาดูว่าพ่อมาเขาจะซื้อเค้กได้ไหมคือปีที่แล้วอ่ะ บอกว่าเออเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปซื้ออะไรอย่างเงี้ยไปมาคือปีที่แล้วเราไม่ได้กินเค้กวันเกิดเลยเพราะว่าพ่อมาเข้าผัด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  ปีนี้แม่บักเรียวก็เลยแบบแอบงอนนิดๆน่ะก็บอกว่าจะได้กินไหมเค้กปีนี้บอกได้กินสิเดี๋ยวไปซื้อให้เดี๋ยวมาดูว่าพ่อมาจะซื้อเค้กอะไรมาค่ะ นี่ก็คือเกี๊ยวนะคะ
ママ一個ないよ。
うん。
一個ない。これ今日買った？やった。僕いっぱい。僕いっぱいないよ。
同じ。
もっともっと欲しい。手を合わせてください。おばあちゃん。おばあちゃん。手を合わせてください。いただきます。
これ
え、醤油使うの？
ん？
醤油おいしい。
使うときに言う。
そう使わない。
大丈夫。
これはこれフォルスは
あと、ラーメンが欲しかっ
お肉も美味しかったよな。
た。うん。
ラーメン俺好きじゃないから、トムヤムだから。
ラーメンも食べたかった。
トメは美味しい。
美味しかった。
タイっていっぱい食べな。
パイは無理だからちょっとだけ辛いの。
でもあれもちょっと食べるから美味しかったんだぞ。あのちっちゃいカップで食べたから。普通のラーメンの入れ物だったらもうすぐ食べなくなったぞ、あれ。
でも美味しい。そしてさ、人の頭ぐらいの高さ。
何？
食べた。
あ、
食べた。
醤油ください。
どっちの？
わさびでもいい。
いい。そんな辛くね。あ、いた。あ、なんか僕やっているじゃん。あ、ジョッキもいるじゃん。
美味しいばあちゃん。
みんないるじゃん。
何美味しい？何が美味しい？何を何何美味しい？
これは美味しい。
サーモン。あ
妖怪六壁坂が他にどれぐらいいるのか、そんなことはどうでもいい。
นี่ super fresh super fresh เชอรี่น่ากินมาก เดี๋ยวล้างสักหน่อย นี่โออิชิโซ อ๋อซากุระโมโออิชิ
ストップよ。目つぶって。このままね、ずっと目つぶって。ね、ずっと目つぶってね。目つぶってって言ってるでしょ、この野郎。
お母さんはお母ちゃん。
目つぶって。お父さん電気消して。ダメよ、ダメよ。ずっと目つぶってて。目、あ、もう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 、ダメダメ。ダメよ、開けちゃ。
お母さんどこ行っちゃった？
見ないよ。ダメよ、開けちゃ。ダメ。
お母さんは？
うん、ピチピチピチ。早くして。
いくよ。
光は？
お父さん、見ろ見ろ見ろ。
Happy birthday to you.
見ろ、見て見て。
Happy birthday to あげていいよ。Happy birthday, dear mama. Happy birthday to you. おめでとう。
ありがとう、やば。嬉しい。
うん。
うーん。
おめでとう。
ありがとう、りゃま。
まあ、おめでとうございます。
え、
ちょっとだけ
ろうそくはないの？
やってほしい。
今何歳わからないですよ。
なんで？
ねえよ。やってほしい。
ちょっとお下がりします。
めんどくせえな。あんの？買ってねえよ。
電気つけて、消して消して。
おめでとうございます。
一。一。
ありがとうございます。何これ？
あ、電気つけてやる。
え、これは気持ちです。
何これ？え
ずるい。
えー、
みんなで
ずるい。嘘あんの？
ありがとうございます、おばあちゃん。
みんなで出した気持ちです。
これ、
そう。
さくらんぼ美味しいよ。
あ、さくらんぼずいぶんいい色に。
なんななはない。
うん、これアメリカ、
ね。
アメリカ産。
あ、そうなの。
うん。
よんはあるけどな、ななはないぞ。
ああ、こんな濃い色の
うん。
何が？
初めて。
なな。
このくらいの色だったの。
ママ今よんさいだけ。
うん。
ろく、なな。
Happy birthday to you. Happy birthday
これ、いくよ。
to you.
扇風機。
消えたー。消えたー。
扇風機。
消えたー。
扇風機消しとけよ、じゃあ。
วันเกิดแม่นี่ตะกุกตะกักมาก
いや、それついてる。
เทียนก็ไม่ซื้อ
全部やろう。
แม่ก็ไปหาเทียนอันเก่าของเลียวจังมา
Happy birthday to you.
วันเกิด
Happy birthday
วันเกิดแม่นี่แบบว่า
to you.
上手、
Happy birthday, dear mama.
上手だね。え、ママの
Happy birthday
お誕生
to
そうよ。
日なの？あら、そうなの。
you.
はい、おめでと
おめでと
ありがとうござい
うございます。
あー、おめでとう。
ますปักปักเลขมาก็เบี้ยว
おめでとうだけで何もないわ。
さっきあげたんでしょ？
プレゼント。
あげたんでしょ？
え、
ดู
いや、知らなかったから。
ดูเค้กแม่
あげたでしょ？いや。
歌は
う。Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Tokuta.
ตุ๊กจังเนาะ
Happy birthday to you.
ありがとうเดียวมาありがとうありがとうパパありがとうばあちゃん
おめでとう。せーの。きたあ
ねなんで
はーい。
ありがとう
にょ、いた。
วันเกิดที่เรียบง่ายแต่ก็มีความสุขนะคะ แต่ว่าแม่บักเรียวนะคะ คิดถึงยายเลยที่สุดเลยค่ะ โอเคค่ะสำหรับวันเกิดปีนี้นะคะ แม่บักเรียวก็ขอให้ตัวเองและครอบครัว แล้วก็ท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ จงมีแต่ความสุขนะคะ แล้วก็สุขภาพแข็งแรงนะคะ ค่ะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ อย่าลืมนะคะ เอ็นดูครอบครัวโดฝากกดไลค์ด้วยค่ะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สุขสันต์วันเกิดตัวเองค่ะ บ๊ายบายค่ะ